วันนี้คนสวยมาทำอะไรอีกคะ
อบไอน้ำค่ะ
อบอีกแล้วเหรอคะ
ทุกอาทิตย์
ได้ข่าวว่าอาทิตย์ที่แล้วก็อบไม่ใช่เหรอคะ
<laughs> มาย้ำมาย้ำค่ะ
อันนี้บุ๊กไว้กี่อาทิตย์แล้วคะ
ล่วงหน้าอีก2 อาทิตย์มั้งคะใช่ไหม
เป็น4 อาทิตย์ใช่ไหมคะ อบไอน้ำ
อบไปก่อนเพิ่งทำผมใหม่ๆให้อาหารผมไปก่อน
อบทุกอาทิตย์ อบทุกอาทิตย์นะคะ สาวคนนี้ สวยและรวยมาก ขอบอก แต่ผมสวยด้วยนะน้องนัทเนาะ
ค่ะ
ผมนี่แบบโอ้ยนิ่มกริบเลยนะคะ ขอบอก นี่ถ้าไม่ดีจริงนี่น้องนัทไม่มาอบทุกอาทิตย์นะคะ ให้ไวนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวสวยตาม ไม่
แล้วสวยไม่ทัน
เดี๋ยวไม่ทัน <laughs> สวยไม่ทันน้องนัทนะคะ ดูควันสิน้องนัทบุ้มบุ้มดีมากเลย เมื่อวานป้าเมย์ happy มาก เดี๋ยวจะไปที่บ้าน
อ๋อ
เขาจะตามไปที่บ้าน ถอยมาอีกเครื่องหนึ่งนะคะ น้องนัทมานี่แหละสบายเนาะ โอเค
ร้านใหญ่
เดี๋ยวค่อยดูตอนเสร็จนะคะ
สะดวกสบาย
อยู่ใน town นะน้องนัทนะ
อยู่ใกล้สถานีรถไฟค่ะ
สบาย
เดิน10 นาที5 นาที 10 นาที
ใช่แล้ว เลิศจะตายลูกค้าสวย เสร็จแล้ว ดูความเงานะคะ ความเงาของผม โอ้สีสวยมาก สีละมุนละไมน้องนัท
อืม
ดูเงาวับวับวับ ขนาดผมทำสียังเงาขนาดนี้ ชอบไหมคะน้องนัท
ชอบค่ะ
ลื่นมาก
อืมสีสวยกว่าอาทิตย์ที่แล้วอีกเนาะ
เนาะสีสวยขึ้นสวยขึ้นค่ะ
สีสวยกว่า
งวดนี้ เอาตัวมาสให้นะคะ มาสอบไอ้น้ำให้น้องนัท สีผมจะสวยขึ้นอีกนะคะ เกรก็จะเห็นไหมหม่นชัดสวยงาม Finish darling yeah I take out a bit โอเค เจอกันวันเสาร์หน้านะคะ
บ๊ายบายค่ะ
นุ่มมากค่ะ น้องติดใจมาทุก beautiful สิน้องติดใจมาทุกวันเสาร์ <laughs> ลูกค้า VIP มาอบไอน้ำทุกวันเสาร์นะคะ โอเค ขอบคุณมากค่ะ bye ค่ะ หันหน้ามา bye bye หน่อยสิคะ <laughs>